ฮะ ลองมาเล่น ออนโหมดออนไลน์ดีกว่า จะมีใครเข้ามาเนาะ จะมีใครเข้ามาเนาะ ไปจอยเขาดีกว่า ไปจอยหาเขาดีกว่า มาแล้วมาแล้วอ้าว <laughs> หาไม่เจอเลย หาไม่เจอเลย โอ้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วลูกมาเร็วลูก <laughs> นั่น นะ ไหลอ่ะเจอ เตะอ่ะ รอดีกว่า เผื่อมีคนเข้ามา นี่เอา comment sitting <laughs> to meet you ไม่เจอ หรือว่าคนเขาไม่เล่นกัน เร็ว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  นี่คนไทยเว้ยมา ready เลย ready เลย
Survival of the fittest on a global scale. Who among the challengers will make it to the top?
<laughs> มามามา
Unknown, crumbling labyrinth. Fists will fly at this location.
โอ้โห จะเก่งหรือเปล่าเนาะ จะเก่งหรือ โอ้โห อืมอืม อืม โอ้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 ไม่ไม่ไม่พุ่งพุ่ง โอ้
Will this gambit work?
โอ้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 ไม่ไม่โอ้โหโอ้ยเกือบ ตายเลย ตายเลย ไม่ได้ไม่ได้แล้ว อืมอืม อืม
We've all been waiting for.
อืมอืมอุ้ยอุ้ย อืมอืม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้โอ้โอ้อืม อืมยังถึงอีก มามามา อุ้ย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  มา มา มาสิเอ้ยเอ้ย ไม่โอ้โหโอ้โดน อืม อะไรอ่ะ
Dudley wins!
โอ้โหแพ้เลย แพ้เลยอะ อะไรวะ ต่อหรือต่อต่อต่อ เล่นต่อเล่นต่อ มามา มาเลยค่ะ อืม มิวไมค์ก่อนเปิดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาเร็วๆ
The curtain is raised on the world's most extreme fighting
แค้น
Who will walk away victorious?
แค้นแค้น แค้นเว้ยแค้นเว้ย
East Asia, Old Temple. The stage of battle is set. The battle has begun. Fight!
อืมอืมอืม มาโอ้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  มาเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไม่โอ้โหอืม มานั่นนั่นอุ้ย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  อุ้ยนั่นนั่นนั่น
Time marches on.
อืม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  โอ้โหโคตรร้าย อืม ตัวไม่โคตรใหญ่อ่ะโอ้โห อืม โอ้โห อื อืม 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 อือหือ ได้ยิ่งไหล
Let's keep it up! Fight!
อืมอืมต้องสวนต้องสวน อืมอืมอืมนี่นี่ มา เงียบ อืมอืมเอ้ยโอ้โอ้อือหือ โอ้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 อืมอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วโอ้โห อุตส่าห์ตั้งหลักตั้งนาน โอ้อุตส่าห์ โอ้ อือหือ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่อะ โอ้ไม่เจอ อะไรวะ เออ แก้แค้นด้วยอันนี้เอาตัวใหม่แล้ว
It's survival of the fittest on a global scale. Who among the
นี่เลย
make it to the top?
นี่เลย <laughs> แข่งอะโดเคนอะ แข่งฮาโดเคน <laughs> แน่ๆเลย
Battle is set. Let's get started. Fight!
เฮ้ย ว่าแล้ว
How long will this go on? This is the one we've been waiting for. The ultimate battle for supremacy has begun.
อืมเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นมาแล้วโดน
Turn it all around.
มา อุ้ย โอ้ นี่นี่ อุ้ยอุ้ยนั่นมีแหลกมีแหลก โอ้โอ้โอ้ อืมอืม อืมจะใช้น้ำไม่ตาย ไหลวะ
The tide of battle turns. Fight!
อืม อืมอืม มามา โอ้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  อืมอืม อืมอืม มามา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมอืมอืมมาเฮ้ยเฮ้ย อืม มามา มา อุ้ยโอ้โห ได้ไง แพ้อีกรอบแบบ
Ryu wins.
แพ้อีกรอบแล้วอ่ะ ได้ไงได้ไง เอาอีกรอบเอาอีกรอบรอบสุดท้าย ต้องแพ้ไม่ได้ ครั้งนี้ต้องแพ้ไม่ได้ ครั้งนี้ต้องแพ้ไม่ได้
The world's fiercest fighters await. Will you be the last warrior standing?
มามา อืม <laughs> ฮิวโก้อีกแล้ว มาเลยมาเลย ตบ
South Asia, Morning Mist Bay. Destination confirmed.
มา
Who will emerge a champion? Fight!
มา
And there's the first hit.
อืมอืม
What's next? This is the one we've been waiting for.
อืม
The ultimate battle for supremacy has begun.
อืมอืม อุ๊ยโอ้โห ไม่โอ้โห โคตรแรงอ่ะ
Bets are off.
โอ้ยโดนอีกแล้ว อือหือ เกือบเท่ากันอึ๊ะน่าหลบได้ อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม มา
I'm almost ready to call
นี่นี่นี่ โอ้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  โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Anything can happen now.
โอ้ อุ้ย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  <laughs> มา มาอุ้ยเชี่ย อุ้ย คอมโบ นี่ ได้แล้วได้แล้วมา
Will the tide of battle turn? Fight!
อุ้ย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 นั่นว่าแล้ว
First hit has been recorded.
นี่ หลบได้เว้ย อุ้ย โอ้เอาอีกแล้ว เอาโดนอีกแล้วอือหือโหอันนี้แรงเว้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แพ้เอ้ย
Ladies and gentlemen, the ultimate Street Fighter! Unimpressive.
สุดตีนน่ะ มา อุ้ย โอ้โหแล้วมือโคตรยาวอ่ะ โอ้โห อุ้ย ไม่ อุ้ยอุ้ยนั่น โอ้โห อะไรอ่ะ อะไรวะ
Hugo wins!
อะไรวะ จะชนะเลย เอาไม่รอบสุดท้ายแล้ว เจอไอ้นี่เลย เจอกับไอ้นี่เลย ใครก็ไม่รู้ คนใหม่ซะงั้นโหเอ้ย อะไรวะ
Craziest and wildest fighters have assembled from around the world to join in the fight.
ไหนวะ
But only one will be declared the best.
ไม่ได้เจอคนเดิมเลยโถ
Training stage. Fight locale chosen. Who will emerge a champion? Fight!
โอ้โอ้โโอ้โห
Underway. Which of these two challengers will walk away a champion?
มามามา อืม โอ้โอ้โอ้
Where did that come from?
อืมอืมอืม
Fantastic combo!
อืม
There's no stopping this fighter.
อืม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  มา มาโอ้โอ้
This could be the end.
อืมอืม รุนแรงรุนแรง อืมอืมอืม มา อืมอืม มา โอ้ยชิคกันได้ โอ้แพ้เลยอ่ะโอ้โห สงสัยแบบต้อง combo อ่ะ <laughs> แล้ว combo ไม่เป็นด้วยโอ้อะไรวะ อืม อืมหืมโห
Which of these two challengers will walk away a champion?
โอ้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 นั่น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 
Combo that intense.
อืมอืม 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 อุ้ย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 นั่นนั่นนั่น
Rush.
อืมหลบก่อนหลบก่อน มามา อืมอืม นี่นี่นี่ โอ้โอ้ อุ้ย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 
Will this gambit work?
อุ้ย
Ain't over till it's over.
โอ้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 นั่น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  มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่น
These fighters are really evenly matched.
อุ้ยอุ้ย
How much longer can this go on?
อุ้ยอุ้ยนั่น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  โอ้โหแพ้อีกแล้วอ่ะ จะชนะอีกแล้วอ่ะนี่นิดเดียวเนี่ย
Dudley wins.
โอ้ อะไรวะ มา แก้แค้นแล้ว ถ้าไม่เจอคนเดิมนี่ ถ้าไม่เจอคนเดิมนี่ ต้องมาหยุดอะ จนกว่าจะเจอชนะคนเดิมอะ มา ดูดิ ถ้าคนไทยคนเดิมนี่ โอ้โหไม่วะ แต่น่าจะคนไทยปิงเยอะดิ
Who will bask
นี่เล่นตัวนี้แหละ
comes with being declared
เล่นตัวนี้แหละ
greatest fighter? Training stage. Fists will fly at this location. Are you ready?
โอ้โห แต่งตัวด้วย
First hit has been recorded.
โอ้โห
The fight we've all been waiting for. Anything can happen now.
โอ้โห
Bets are off.
โอ้โห อ๋อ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 โอ้โห
Incredible! I can't believe it!
โอ้โหกระโดดเข้าสูงอะ ไม่ถึงอะเมื่อกี้ สุดตีนอะ
The pace. Fight!
อุ้ย โอ้โห อุ้ยโอ้โหไม่โดนอีกอะ โอ้โห อุ้ยเกือบโดน อุ้ยเนี่ยไม่โดนอะ โอ้โหโอ้โหโอ้นั่น โอ้ โดนอ่ะ โอ้ เกาขาเลย เจ็บแทน เจ็บแทน ต้องเล่นตัวหนึ่งแล้วแหละ ตัวนี้ไม่ก็แพ้เอาเลย ไปแพ้เขา ไม่มาเต็ม มิวไมค์ก่อน
It's survival of the fittest on a global
นี่
Who among the challengers
มาเลยมาเลย
Unknown.
Jurassic Era Research Facility. Your destiny will be determined here.
สกัดด้วย
The battle has begun.
มา ฮึบ อืม อืม อืม
The fight has finally begun. Which one of these two will emerge on top? It doesn't get any more intense than this. First hit has been recorded.
โอ้ โอ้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 นั่นนั่นนั่น อุ๊ยอุ๊ยอืม นี่นี่นี่ โอ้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  อืม อืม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  อืมอืม อืม อืม โอ้โหโอ้โห โอ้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  อือหือ อือหืออือหือ อืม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  นั่นนั่น
What will happen now?
มามา
Fight!
มา โอ้
The first hit. What's next?
อืม อืม
The fight has finally begun. Which one of these two will emerge on top?
โอ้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 หืม โอ้โอ้นั่น โอ้โหโคตรเร็วอ่ะ อือหือ อืมอืมมา อืมอืม มาเออเออโอ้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  อือหือ มา อืมมามาโดน อืม โอ้ยโอ้โห นึกไม่ถึง โอ้โห
They call me the king. It all comes down to this. Fight!
นี่นี่ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ อืมอืม อืมอืม นี่นี่ นี่ อืม อือหือ นี่ ชนะแล้ว ตอกย้ำความเป็นชัยชนะ เย้ชนะแล้วเว้ย ไปดีกว่า <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย แค่นี้แหละคือเล่นมาชนะเล่นให้ชนะเฉยๆอะ บ๊ายบายไปแล้ว